สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็อยู่กับช่องนุ่นลูกสาวชาวนาอีกแล้วนะคะเอ้าหน้าเป็นเหลื่อมๆเป็นเหลื่อมๆโอ้คิ้วกับขาวๆโอ้พูดเลยนะคะแล้ววันนี้จะพาทุมพ่อซ้อมลูกเกลียวเนาะคนอื่นเขาลงเกลียวแล้วของนายยังซ้อมไม่เสร็จเลย ทำไรเนี่ยอืม ใส่แว่นตานะครับใส่แว่นตาอยู่บนหัวนะครับอืมน้ำตาแทนเลย นะคะทุกคน อันนี้นะคะก็ กำลัง ไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ ทำใหม่นะคะ โอ้ยเนาะ อันนี้เดี๋ยวตาเก่าใส่ไหมเนี่ย ทำเกลียวใหม่นะคะ เป็นไรเนี่ย ลูกปืนแตก
พัดลมแตก
ลูกปืนพัดลมแตกนะคะ
ไปซื้อพัดลม
เออก็เลยไปขนมาใส่เจ้าของพร้อมอย่างกับเจ้าของผมเนาะ
ไอ้อีหนูทิ้งยังไหมนี่
อืม
นักทิ้งนะแม่ใส่มันไปไหนไป ตัวใหญ่ไม่เสือตัวน้อยอยู่ไหม
ปันเจ้าของผมเนาะ เชื่อมครับเชื่อมเชื่อมนะครับให้มาจับกล้องนะหนูไปเขียนคิวก่อนแป๊บหนึง
เออ เขียนคิวไป
บอกด้วยว่าพ่อกำลังทำอะไรนะบอกท่านผู้ชมด้วยนะพี่น้องเดี๋ยวฝากกล่องก็พ่อก่อนเออก็แม่ก่อนเด้อ
เดี๋ยวก่อนใส่เสื้อกันหนาว
ด้วยเล่นตัวนะเอา พ่อแช่เล่นตัวอย่างรุนแรงนะเอา อ๋อที่มันไม่ใส่หนูตัดคอตรงนี้ออกหนูเลยไม่ใส่ เลยทำไปทั่วเลย ทำไปทะลุโอ้ ผมงอกก็ขึ้นแล้วผมไม่มีน้ำหนักเลยเราถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมันแม่เวลาหนูขอตังค์แม่ซื้อโทรศัพท์ใหม่แม่ก็บอกว่าเราถูกลอตเตอรี่ ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก่อนเดี๋ยวซื้อให้ใหม่
โอ้ น้ำมาจะทาให้
อันนี้หนูก็เหมือนกันรอถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งก่อนเดี๋ยวพาไปย้อมหัว <laughs> อ่าเห็นพอแล้วนะอืมพี่น้องนั่งปากกองก็แม่นะ
อ่าฝากกล่อง อันนี้อันนี้อะไรมันน่าจะหนี
แกนพัดลมท้ายเครื่อง
ลมใต้เครื่อง ลูกปืนแตกนี่
พื้นแตกแกน แกนมันชำรุด
ตอนนี้ตอนนี้ทำคนเดียว โชเฟอร์ไปเกี่ยวข้าว แล้วเชื่อมเราไปพอกใหม่นี่
กึ่ง
โอ้เชื่อมเชื่อมเสร็จแล้วไปกึ่ง เชื่อมมันเป็นร่อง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 กันนี่
แก้มันเต็มเองมันซึก
อ๋อ อ๋อแต้มแต้มมันมันให้มันเต็มแล้วก็ที่นี่ก็เอาไปกึ่งใหม่
ใช่ ก็มันซึกออกอ่ะ
อ๋อ อันนี้คันไหนคันของพี่คันเขาจุกนี่
คันน้องฉัน
อันอันนี้พี่เชื่อมเสร็จแล้วใช่ไหมนี่
แล้วก็แล้วก็สร้างสร้างกับมิตรแล้วก็ทำของ ข้ามมัน
อยู่แต่อยู่อยู่แต่ตัวติดขอบนี่ใช่ไหมนี่ ตัวกลางนี่
เหลือเหลือ ข้ามปีก่อนเหลือข้ามปีก็ติด เลียด
แล้วก็พี่ก็ติดเลทก็ก็เซ็ตใช่ไหมเซ็ตไหมวันนี้เซ็ตไหมนี่
น่าจะเสร็จผม
เซ็ตเพราะเพราะว่านัด
ผมจับเลยแล้วมันจะติดปีกแล้วก็แล้ว
เพราะว่าคันนี้ไม่ได้ทำอะไรมาก เป็นแค่เกี่ยวลูกโม่ใหม่
มันของคันนั่นแหละ
คันนี้จะต้องเอาไป ให้ ลงไปเกี่ยวกะ บุรีรัมย์
สองห้องนะคะลงสองห้อง
บ้านสองห้องเพราะว่านัดลูกค้าไว้วันที่ยี่สิบเจ็ด ถ้ามันเสร็จทัน
มาแล้วนะคะ หลังจากที่ไป
ทาคิวมา
ไปเขียนคิ้วมานะคะทุกคน
โอ้ย
นี่นะคะคิ้ว โอ๊ยจ้ะ หนังหนามึนอะ เกือบแล้วเมื่อวันนั้นไป
หมอกหมอกนี้หมอก
หมอกหนีไป อืมกลัวลูกชายเจ็บแหละดูท่าทางแล้ว อย่ามา
บ้านนี้ไม่มีอะไรมีแต่ลูกกับหมา
ไป
มีแต่ลูกหมา
ลูกม้าไปทำอะไรนะไอ้ลูกม้าไม่ห่วงเท่าลูกบนนู่นนะนางยีบอกอืม จริงๆเลย หมอก
เขาพัดมือมาเลย
ไม่รู้ ถ่ายไว้ให้เด้อถ่ายไว้ให้เด้อเด้อ
ถ่ายรูปนะ
อืม ว่าเมมแม่เต็มลืม
นะ
โทรศัพท์เมมแม่เต็ม
เออทำไงลบไอ้ไลน์ของแม่ก็มันหายได้หนู
หายไปเลยแหละ
พี่ อันนี้จะไปโพก เอาไปกึ่ง
ไปกึ่ง
ใช่ เต็มเต็ม เต็มอะไรมันไหนเต็มลงมันไหน ไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งให้เทพื้นให้พ่อ หรือว่านี่เกินกาบเลยมีแต่ดินเลยกุญแจอยู่ข้างล่างเลย
เดินไปเดินมาก็ดินทับกุญแจหายหมด
เออหายหมด ทำอยู่คนเดียวเตะไปเตะมา
หายหมดเดี๋ยวก็หาย
อีกหน่อยก็หายทั้งลูกทั้งเมีย
ทำไม จะไป
ลูกเมียหายหมด ทำแต่งาน
ลุงเมียแอบหนีไปเที่ยว นี่นะคะ อันนี้ก็นั่งก็เสือโอ้ยเสือตั้งนานแล้วจะมาใส่ เออนี่เนาะทุกคนก็นั่งนั่งจีบอกเด้อถ้าเกิดใครเห็นคลิปนี้ก็
หนาวไง
อย่ามองคนแค่ภายนอกนะคะ จริงๆนะคะ เห็นลักษณะแบบนี้อย่ามองคนแค่ภายนอกนะคะ ต้องมามองที่บ้านด้วยนะคะ
บ้านสกปรกขนาดไหน
สปกไงตีห้าก็ไปฉีดยามันแล้วเพิ่งจะมากินข้าวเช้านี่กี่โมงแล้วนี่
สิบโมงกว่าๆหรือสิบโมงกับสิบเอ็ดโมงแล้ว
เป็นข้าวเช้าจะเป็นข้าวเที่ยงข้าวเที่ยงจะเป็นข้าวเย็นหรอวะ
นี่นะคะทุกคนก็ ก็ต้องเข้าใจเนาะก็ทำไงได้
เรามัน เลือกเกิดไม่ได้
นะคะ ขนาดเลือกเกินไม่ได้นะรถยังเต็มป่านอือสื่ออาสะอยู่
มีแต่รถห้างๆมีแต่รถห้างๆยังไม่มีรถใหม่เลย
เอาไปทำไมนะเอาไปแช่น้ำก็ตะลุกเหรอวะนะ ไอ้พี่กึ่งอยู่ไหนแม่ลานทรายเราพอตก
นั่งลองหันซ้าย เข้าไปนั่งลองสันซ้าย
คำนี้
ไปถึงประคำนี่อ๋อของพ่อใส่ตัวนี้นี่
อืมทำรถของเจ้าของเหรอเมื่อกี้นี่
ใส่ใส่ใส่คันนี้เพราะว่าพัดลมมัน พัดลมมันลูกปืนแตก
อืมพัดลมลงปืนแตกนะคะคันนี้
หนูดูไปใช้น้ำไปดู
เพราะทำไมนั่น
โอ้ พูดบอกว่าหน้าบ้านแล้วนะเอาเขาเอาเขามาจุ่ม
<laughs> โอ้ยน้อง ทางนำดีๆมีไหมไม่มีนะคะ แกถ่ายคลิปเปาะก็ไม่ก็นี่แหละรายได้ต่อวัน
ไม่ได้ได้เนาะก็อยู่แค่นี้ เราไม่ได้ออกนอกบ้านเนาะ ออกนอกบ้านก็คือไปสวน สวนมัน อันนั้นมาถึงไหมหนูวะนี่
อะไร
คิดจำมาถึงไหม
ไม่มาถึงหรอกวันเนี้ยวันประมาณวันอังคารนั่นแหละถึง
พี่บอกแล้วใช่ไหม
บอกใครบอกใช่
ในที่แรกบอกวันอาทิตย์
อืมที่แรกวันอาทิตย์
เราจะถึงจะได้ไปปลูกแปลงนี่ก่อนเลย หมอกหมอกน่ะไม่อาบน้ำจะที่เละหมอกมันไม่สบายแท้ๆเลยมันตัวร้อนเย็น
อืมก็ดูตามเนาะอืมคนเขาเตรียมไปแล้วนะคะทุกคนก็คลิปนี้